สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ อุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์แล้วพี่น้องครับ แต่เสี่ยบี้ยังอยู่ฝ่ายสนาม ฝ่ายอาคารอยู่ครับ ทางพุ้นก็เฮ็ดคอนเทนต์กันอยู่ครับพุ้นครับ <laughs>
วอนอ้ายอย่าหลายใจค่ะ เอามาเดียว
ป๊าด ตัวใหญ่กว่าตัวจริงอีก ครับ
ป๊าดเบิ่งเบิ่งพ่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นหอบสาดมา
<laughs>
พ่อเบิ่ง
มื้อนี้พี่น้องเขตชายแดนหลายๆอำเภอตะตุ่มโฮมกันพูนไล่มาแต่ม่วง30พุ่นน่ะตั้งแต่เครื่องในหย่อนมาทั้งกันทะละลุ่ม
ครับ
ย่างซุ่มน้อย ใส่อีกล่ะ หลายอำเภอนะครับมาตุ่มมาโฮมกันอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอแรงใจจากพี่น้องเฮา อ่ะฟังเพลงกันต่อพี่น้องครับ
คำฮักคำอ้อนวอนอ้ายอย่ามีหลายใจ ฮักเดียวใจเดียวได้ไหมอย่าแบ่งปันใจ ให้ไผ เด้อ อ้ายเอ้ยอ้ายอย่าหลายใจได้บ่หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอ้ายหลายอย่าอายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใครคนหลายใจคงบ่มีไผอ่อนสอนคิดถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแม่นแม่นบ่หลายเกินแน่นอนอย่าหลงเสด็จบัดพอผู้สาวไว้อ่อนมาเว้าวอนและเปิดทางใจให้ใครมา แทน ใจนักแน่นละคือหินเด้อพี่ใจนักแน่นละคือหินเด้อพี่อย่าลอยสิพี่เด้อหามองเสียงหอย หนาวลมบอยอายาทำอ้อยอ่อนใจ หนาวในในอายาทำใจล่องลอย ไอ้มีแฟนแล้วอย่าลืมคนฮักคนคอย ย้ำบ่อยๆเช่นเคยแม่นาย เพียงลำพังก็อย่าไปพลั้งเพ้อใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจจืดจาง แฟนไม่อยู่อายาเจ้าชู้หลายทาง คิดถึงนางอย่ามีคนอื่น ยืนคำวิงวอน ไม่ที่สนละคนเดียวบ่นาย ไม่ที่สนละคนเดียวบ่นาย คนจำสิไหวบ่จริงแท้แน่นอน ลำคำก่อนวอนอายอย่าหลายใจ ลำน้ำไปวอนอายอย่าหลายแผน หากอายเด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทน จำแม่นๆว่าฮักเดียวใจเดียว ใจทางเดียวเธออยู่ใกล้ๆทางใจ เดินทางใดขอแค่ใจยังแน่นเหนียว จะตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียว ฮักเพียวเพียวอย่าแบ่งใจให้ใครอื่นเด้อ พบเจอสาวงามมาอ่อน พบเจอสาวงามมาอ่อน ย้อนให้เต้นให้ตื่น ผู้สาวละเต้นอยู่วุ่นวุ่น ตาสายพี่อย่าเลี้ยวเสี้ยว ทุกตอนอย่าซ้อนสมัยหอ หัวใจอย่าเปิดให้ไผมาง่าย วอนอายอย่าไล่ใจกับไผเด้อ กับไผเด้อ ขอบคุณค่ะ
สิขอบคุณไปใส่อยู่ต่อสุดตัว พี่น้องเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาสู่ภายในได้เลย
เอาก็ขอบคุณตัวพ่อ
ฮะ
ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึง
เรียนอาจารย์ทิ้งเล่าบัดนี้ให้ร้องให้จบบัดนี้
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากติดตาม
ขอบคุณค่ะพ่อ
ต่อคลิปหน้าเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เออ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ